ศิลปะเนี่ยมันคือความรู้ที่เราต้องใส่ใจและเรียนรู้ เราต้องใส่ใจมันแล้วก็ทำให้มันสำเร็จ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเพ้นฟ้าค่ะ นามสกุลชาชุติวานิชค่ะ ตอนนั้นคุณพ่อเนี่ยปั้นประติมากรรมขึ้นมาชิ้นหนึ่งเพื่อจะไปส่งงานที่ต่างประเทศ แล้วก็หนูเนี่ยก็อยากปั้นบ้างป๊าป๊าเขาก็เออมีความคิดดีๆขึ้นมาก็เลยซื้อดินน้ำมันให้หนูปึกหนึ่งมาปั้นเล่น
เราต้องรู้จักลูกเราก่อน แล้วเราก็เปิดโอกาสให้ลูกเรารู้จักตัวเขาเอง การที่เด็กคนหนึ่งมีความสามารถวาดรูปได้เนี่ย เบื้องหลังเขาเนี่ยเขาไม่ได้เกิดมาพร้อมกับสิ่งนี้ตั้งแต่ต้น แต่พ่อแม่ต่างหากที่ใกล้ชิดเขา และเห็นว่าเขาเนี่ยทำอะไรได้และทำอะไรไม่ได้ พ่อแม่ก็จะเป็นผู้ให้โอกาสลูก ในการที่เขาจะได้ทำในสิ่งที่เขารัก และทำให้พ่อแม่ลูกเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์ต่อกัน เป็นพื้นฐานในการที่เขาจะต้องไปเรียนรู้ในสิ่งอื่นๆต่อไป หนึ่งในกิจกรรมการวาดรูปที่เขาสนใจคือวาดรูปคน ทักษะนี้เกิดขึ้นมาตั้งแต่ตอนสมัยเจ็ดขวบ ถ้าตามในความคิดผมก็คือเขาพัฒนาไปเร็วมาก
ปัจจุบันเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะเป็นเด็ก หนึ่งมั่นใจในตัวเองสูง ว่าอาจจะเกิดจากการเลี้ยงดูอะนะ เพราะว่าเราค่อนข้างที่จะให้เขาเนี่ยคิดเอง ในการที่จะทำอะไร เราจะให้เขาหาคำตอบเองก่อน การที่จะให้เขาเนี่ยมีความตอบของเขาเองได้เนี่ย เราก็ต้องให้เขาคิดเองหมดทุกเรื่อง เราจะให้สิทธิของเขาในการคิดทุกเรื่อง
ถ้าเอาจริงกระจังก็สี่ขวบหนูจะเริ่มวาดแล้ว หนูบอกได้แล้วว่าหนูอยากทำงานศิลปะ แล้วป๊าป๊าก็บอกว่า อ้าว แล้วทำเนี่ยมันต้องทำยังไง หนูก็ตอบว่าทำทั้งวัน แล้วก็หนูเนี่ยก็ทำได้ทั้งวัน
แล้วเขาขอเรียนวิชาศิลปะอย่างเดียว ตอนอายุหกขวบ ก็ถามว่าได้ไหม ซึ่งผมเนี่ยก็จะถามลูกว่าแล้วเรียนศิลปะอย่างเดียวเนี่ย ถ้าอยากจะเรียน เรียนยังไง เพราะว่าผมจะรู้เลยว่าลูกพูดอย่างเงี้ย คือต้องการหลีกเลี่ยง ที่จะเรียนวิชาอื่นๆนะแน่นอนอยู่แล้ว เขาบอกว่าง่ายนิดเดียว ก็วาดรูปทั้งวันเขาว่าอย่างเงี้ย ในความรู้สึกผมก็คือว่า ถ้าวาดได้ทั้งวันนี่ถือว่าผ่าน ก็ให้เขาลอง เจ็ดวันก่อนที่เขาจะได้เรียนวิชานี้ทั้งวันจริงๆ ปรากฏว่าในเจ็ดวันนั้นนะเขาทำได้ดี ทำจนกระทั่งเราเป็นห่วงว่าเดี๋ยวได้เวลานอนแล้วจะไม่นอน ก็เห็นว่าเซนส์เขาดี ก็เลยให้ให้โอกาสเขาเรียน
อย่างเช่นรูปของศิลปินทั่วไปอย่างเงี้ย หนูเห็นว่าบางรูปมันมีขาดแสงเงาอย่างเงี้ย ก็ต้องใส่เพิ่ม บางรูปมันโอเคเป๊ะมันก็ใช้ได้ ก็มองจากว่า เออเขามั่วก็จริงแต่มันสื่ออารมณ์ได้ ก็โอเค
จนกระทั่งเขาบอกว่าเขาอยากเป็นศิลปิน ก็เริ่มพาเขาเนี่ยไปทำกิจกรรมข้างนอก ไปดูที่ว่าศิลปินเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้าง จนเขามั่นใจขึ้นเรื่อยๆ ปัจจุบันเนี่ยเขาเก้าขวบ เขาก็สนใจศิลปะในแบบที่ศิลปินเนี่ยเขาทำ
ภูมิใจเกี่ยวกับว่า หนูได้ทำงานแล้วหนูได้ คิด ในตัวเองแล้วก็ทำออกมาได้ดี
แล้วผมเห็นว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะ สังคมควรจะกลับมาที่ครอบครัว ถ้าพ่อแม่หาเงินเพื่อที่จะให้ลูกเรียนโรงเรียนดีๆไม่พอ ตรงนั้นนะคือหาเท่าไหร่ก็มันก็ไม่ดีหรอก ถ้าว่าเขาอยู่ในสังคมที่เต็มไปด้วยการแข่งขันเนี่ย สุดท้ายแล้วอุปสรรคที่ใหญ่หลวงมากเลยที่เขาจะต้องเจอในชีวิตเขาอ่ะ ก็คือการที่เขาไม่รู้จักตัวเอง แล้วเขาไม่รู้จักที่จะอยู่ในสังคมได้อย่างเป็นปกติสุข บางทีเนี่ยประสบความสำเร็จ แต่มุมหักในชีวิตที่เขาเกิดขึ้น บางทีบทเรียนพวกนี้มันเป็นบทเรียนราคาแพง บางทีกลับตัวไม่ได้ เพราะว่าใช้การแข่งขันเป็นหลัก โรงเรียนให้การแข่งขันแต่ไม่ได้ให้ความเข้าใจ
ถ้าบอกได้ว่าตัวเองต้องการอะไร ก็ลงมือทำ ทำแล้วแน่นอนในเส้นทางของการเดิน ทุกเส้นทางมันต้องมีอุปสรรค เราเป็นคนสอนเราเป็นพ่อแม่เนี่ยไอ้อุปสรรคนั้นน่ะเราต้องให้ความเชื่อมั่น เหมือนกับให้กำลังใจ ในการที่จะให้เขาเดินไป
ก็คุณแม่เนี่ยก็จะมีให้กำลังใจบ้างนิดหน่อยแต่ว่าไม่เยอะให้หนูเข้มแข็งเองก็โตขึ้นเราก็ต้องยึดอยู่กับตัวเองเหมือนกัน โตไปแล้วอยากทำอะไรอยากทำงานศิลปะ เป็นศิลปินใหญ่ ต้องผ่านหลายอย่าง อุปสรรค แล้วก็ความเรียบง่าย ความยากความลำบาก ความรวยก็ต้องผ่านมา